นั่งลงเลยนั่งลง
สวัสดีค่ะ
เออ
สวัสดียามเช้าอีกหนึ่งวันนะคะ มาดูเด็กขี้อ้อนหนึ่งอัตรานะคะ คุณพ่อทำความสะอาดในคอกก็อ้อนอยากเล่นกับคุณพ่อนะคะ มาดูนะคะ อ้อนไม่ให้พ่อไปไหน ดูทำนะคะ ดูทำนะคะให้แม่
โอ้ยนอ
อยากเล่นกับคุณพ่อค่ะ
จะอ้อนกินอะไรยังไม่มีกล้วยหรอกเดี๋ยวกล้วยมา
<laughs> อ้อนอยากเล่นกับพ่อค่ะแม่
พ่อเก็บขยะให้เสร็จก่อนลูกพ่อเก็บขยะเสร็จก่อนนะ ดู จับขาจะไปไหน ดู
ดึงพ่อเข้าหา
โอ้ย
อยากให้พ่อเล่นด้วย
นั่ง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 จะกดดูจะขึ้นขี่แล้วเนี่ย
หนูไม่ใช่เด็กๆนะลูกจะมาขึ้นขี่หลังพ่อได้ยังไง
มันจะขึ้นทีหลังพ่อเหมือนเดิมไม่ได้นะลูก
ดูทำ
นอนลงนอนลงนอนเลยถ้านอนเดี๋ยวพ่อจะกล่อมเลย พ่อจะกล่อมเลยนอนมานอนมานอนลงมา เอลงมาเอลงมาเอลงมาเดี๋ยวพ่อจะกล่อมเลย นั่งลงนั่งลง ไม่เอาถ้าอยู่ห่างไม่ได้เลยถอยมา
<laughs>
ดีอยู่ใกล้ๆนี่นั่งลง
นั่งใกล้ๆพ่ออย่าไปนั่งไกลสิ
นอนลง อย่านั่งใกล้สินั่งลงนั่งลง
หนูไม่ถึงพ่อเนาะ
นั่งลงเลยนั่งลงเลยนั่งลง
เอาขาหลังเขี่ยพ่อเลยนะ
ดูคืออยู่ไกลเกินครับต้องให้อยู่ใกล้ๆอย่างนี้นะครับผม
ดูดึงมือพ่อไปด้วย ให้พ่ออยู่ใกล้ๆดูทำ
นอนลงมามาเอมาเอมานอนนี่นอนตักเนี่ย มานอนมานั่งลงมานอนลงมา เนี่ยจะให้นอนตักเนี่ย
ไม่ได้
นอนลงนอนลงพ่อ
ดูทำนะคะแม่ เขาเคยนอนตักพ่อควานนะคะ ทีนี้ก็ไม่ดูตัวเองนะคะ ว่า
มาดูตัวเองครับคือ
ตัวเล็กหรือตัวใหญ่เนาะ อ้อนเหมือนเด็กๆเลย
เขาก็เนาะดูแม่คือขนาดนี้แล้วนะครับคือตอนเด็กๆก็จะชอบแบบนี้นอนตักนะ แต่ช่วงนี้พ่อเปาให้นอนไม่ได้หนัก
พอนอนทับพ่อพ่อก็ขาหักกันพอดี
คือต้องโดนตัวครับต้องโดนตัวนะฮะ เดี๋ยวพ่อเปาลุกขึ้นเขาก็ลุกแล้วโอเคครับวันนี้ให้ชมความน่ารักแค่นี้แหละแม่ๆนะฮะ ไปแล้วนะเดี๋ยวพ่อไปเก็บขยะแม่ลำไยก่อน